สวัสดีครับ วันนี้BigChornรถบ้านกับพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโตโยต้า Corolla สามห่วงนะครับยอดนิยมมานำเสนออีกแล้วนะครับผมเอาละฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับเกียร์ธรรมดานะครับหรือเป็นเกียร์ เอ็ม ที นั่นเองนะฮะคันนี้เนี่ย เป็นปี เก้าห้า นะครับเปลี่ยนไฟหน้าไปจัดทรงนะครับตามสูตรเลยนะฮะหน้า สอง หลัง หนึ่ง นะครับผมเป็นไฟหน้ากลมเพชรนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินนะฮะยางปี สิบเก้า นะครับโอ้ช่วงล่างจัดทรงมาอย่างดีนะครับขับดีมากๆนะครับแล้วก็สีสันสวยงามนะตำหนิก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับภาษีเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อเป็น หกหก เลยนะครับไม่ใช่หกห้านะฮะเป็น หกหก เลยนะฮะเอาละครับคันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีตำหนิก็คือ อืมเคยแก๊สแต่ยกเลิกไปแล้วนะครับเอาละครับ คงอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าสภาพนี้เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวบอกราคาไว้ก่อนเลยนะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับช้าอดเลยนะฮะเอาละครับไปดูกัน เอาละครับวันนี้นะฮะจะขอไวหน่อยนะครับเพราะตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะครับ นะฮะสีสันโดยรวมแล้วเนี่ยผมให้สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต้องขออภัยที่เดินเร็วนะครับว่าแบตจะหมดจริงๆครับแบตเหลือสิบหกนะฮะต้องใช้ให้ได้ครับรีวิวสำหรับคันนี้ สีสันโดยรวมแล้วสวยงามนะฮะเพิ่งขัดสีไปนะครับตัวนี้จะมีสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะครับ อ่าล้อแม็กเป็นเลนโซ่นะครับ นะฮะไฟหน้าเป็นโคมเพชรและไฟเลี้ยวเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นผิวกันพื้นผิวนะครับ ด้านหน้าด้านหัวเนี่ยสวยงามเลยนะครับมีตรงข้างขวานิดนึงนะฮะเป็นรอยถลอกนะครับแก้มสวยนะครับ ประตูสวยงามทั้งอันเลยนะฮะจะมีเหี่ยวๆบ้างเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากสภาพมัน ก็ก็ธรรมดาสำหรับสีที่ทำมาแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีตรงหลังคาเห็นไหมครับ นิดนึง มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะตรงอื่นไม่มีแล้วนะครับ นะฮะ ที่เหลือเต็มหมดเลยนะฮะที่เต็มหมดเลยเพราะอะไรผมรู้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งทำมานะฮะ นะครับ สีสันเงาทั้งทั้งอันเลยนะครับตรงตรงจุดอื่นๆนะครับจะมีตรงสเกิร์ตนะครับคือเป็นชิ้นชิ้นไฟเบอร์นะครับที่มันใจนี่ จะมีแบบ แตกบ้างนะครับเป็นสีแตกนะครับ เป็นชิ้นงานไฟเบอร์นะครับจุดอื่นๆไม่มีอะไรนะฮะอย่างเช่นพวกหูพวกนี้ก็สวยงามเงาหมดเลยนะครับส่วนหลังคาก็เช่นกัน นะฮะแต่หลังคาก็จะมีเม็ดๆบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเล็กๆๆๆๆยิบๆๆนะครับ แต่ผิวเผินแล้วสวยงามนะครับคันนี้นะฮะภาษีผมก็จะต่อเป็นหกหกนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอไปดูห้องเครื่องเลยนะครับทีนี้จะเร็วหน่อย เปิดห้องเครื่องออกมานะครับก็เดี๋ยวผมจะไล่แต่คานหน้าเลยนี่ฮะสามห่วงที่ที่ดีที่จริงนะครับก็ต้องคานหน้าต้องมีติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็มีตัวเลขนะครับโอเคครับฝาหม้อน้ำเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะจริงๆผมมีนานแล้วแหละแล้วผมมาลองดูแล้วมันใส่ได้นี่หว่าก็เลยมาใส่เลยเป็นแบบเอ่อวัดแรงดันได้นะครับ จะไล่ไปทางซ้ายนะครับรถคันนี้เดิมแล้วเคยเป็นสีเลือดหมูนะครับ แต่ว่ากลับสีเป็นสีเทานะครับทุกอย่างลงเล็บหมดแล้วนะครับ รหัสตัวถังคันนี้เป็น เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ฝาโปร่งหน้าเดิมสนิทเลยนะครับ โตโยต้านะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ ตรงนี้ถ้าเร็วไปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งเอาไว้ช่วงท้ายนะครับ ว่าแบตจะหมดต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่รถคันนี้เดิมนะครับแล้วก็สามารถเดินทางไกลได้นะครับเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มเลย นะฮะ เอาละครับแบตลูกใหญ่ด้วยนะครับคันนี้มีกรองเปลือยนะครับหัวฉีดเติม อี แปดห้า ได้นะครับย้ำนะครับ อี แปดห้า ลิตรละยี่สิบสามบาทนะครับประหยัดโคตรๆนะครับแล้วก็ สายโอเทียนเนี่ยเป็นสายใหญ่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งกะลานะครับจากเจ้าของเดิมมาแล้วเนาะแล้วก็ฝาเครื่องนะครับพ่นเป็นสีบอลนะครับฝาปิด น้ำมันเครื่องเนี่ยเป็น ที อาร์ ดี นะฮะโอเคครับแล้วก็อัปเกรดเป็นเอ่อเป็นตัวใหญ่นะครับเป็น vacuum นะฮะคือ การเวลาเปิดแอร์เนี่ยไม่ให้รอบเดินเบามันต่ำเกินนะครับอ่ะ เปิดประตูออกมานะครับแผงประตูสวยงามเลยนะฮะตัวนี้พิเศษก็คือเบาะคู่หน้านะครับเป็นตัวเลวินนะฮะ นี่เบาะนอกนะครับดูครับปีกปีกกระชับมากนี่ผมนั่งแล้วก็กระชับสุดๆเลยนะครับตรงแผงกลางก็เหมือนกันนะครับเป็นของนอกหมดเลยนะฮะหุ้มเกียร์เป็นหนังนะครับตัวนี้เป็นวิทยุไพโอเนียนะครับติดวัดวัดวัด temp นะครับวัดความร้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับในตัวนะฮะเพราะว่าต่อเพิ่มแล้วนะฮะทำให้จุดตรงนี้เราใช้เป็นตัวเสียบกล้องแทนนะตัวนี้มีกล้องหน้าด้วย นะครับ แล้วก็จุดอื่นก็มีที่ใส่เหรียญนะครับตรงนี้ที่วางแก้วน้ำนะครับ ใช้งานได้สองจุดเลยนะฮะ แล้วก็เก๊ะนะครับใช้งานได้หมดเนาะเลขไมล์เลขอะไรขึ้นครบหมดเลยนะครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าใช้ได้ข้างซ้ายข้างเดียวครับข้างขวาใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวพับกระจกตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะอ่ะนี่ครับสีเดิมครับเดิมเคยเป็นเคยเป็นสีเลือดหมูนะครับแล้วก็เคยติดแก๊สเรายกเลิกแล้วนะครับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ สามนะครับแต่อย่าไปเชื่อมันครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันมันสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับช่องแอร์ก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันดีขึ้นนะครับส่วนหลังคานะครับก็บังแดดก็สวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับ อ่าต้องขออภัยที่ไวหน่อยนะครับแบตจะหมดจริงๆนะครับเบาะคู่หน้าก็กระชับนะครับปีกไม่ล้มนะครับแล้วก็ไม่พับนะครับไม่ขาดด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะเดิมๆนะครับนี่ที่ผมบอกนะครับบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือจะเป็นกาบนะครับถ้าถอดออกก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นตัวตัวถังปกตินะ โอเคครับเบาะด้านหลังนะฮะสามารถพับได้ด้วยนะครับสำหรับสามห่วงคันนี้นะฮะ เดี๋ยวหาตัวพับก่อน ติดอะไรวะเนี่ย ติดอะไรสักอย่าง นะครับอ่ะข้างนี้แล้วกัน โอเคครับ พับได้นะครับ แต่ข้างนี้ก็พับได้ เดี๋ยวผมลองพับมาแล้วแต่ว่าฉุกหุกนะเอางี้ก่อนนะครับพรมก็เป็นพรมเลวินนะครับพรมนอกทั้งสี่บาน ทั้งห้าผืนเลยนะฮะ นะฮะอ่ะแล้วเป็นเกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัยเป็นเอ่อนาดี้นะครับ โหใหญ่มากจับถนัดมือสุดๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอพับเก็บก่อนนะครับด้านหลังก็จะมีลำโพงรูปไข่หกคูณเก้านะครับสะอาดจริงๆนะภายในคันนี้แผงประตูก็ สวยงามนะครับถือว่าไม่โทรมนะฮะโอเคครับเดี๋ยวขอไปดูด้านหลังเลยนะครับ ฝาโปร่งหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายนะครับเหรียญบาทนะครับ ล่องนะครับล่อง เหรียญบาทมีสองเหรียญนะครับฝั่งนี้ รถไม่เคยชนหนักนะครับ แดดแรงซะด้วย เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวคันหนึ่งนะครับเป็น โตโยต้า Corolla Altis นะครับหน้าหมูรีโม่ศูนย์สองนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ ขายแค่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็มีพรมหลังนะครับเป็นพรมโคโรล่าตรงรุ่นเลยนะฮะ อ่าอุปกรณ์ก็มีนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ก็มีครบเลยเดิมๆเลยครับยางอะไหล่ นะครับเดิมเป็นสีเลือดหมูนะครับกับสีอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรเนาะ ทรงนี้ก็หล่อๆนะครับ สำหรับวัยรุ่นหรือว่าใครที่ต้องการขับแบบย้อนยุคนะครับช่วงล่างดีมากนะครับแล้วก็ขับเนี่ย ขับขี่ดีด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปสุดกันครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับสามห่วงคันนี้นะฮะ ก็โอ้แสงแดดจ้าเหลือเกินนะครับแต่ก็ต้องถ่ายต่อไปครับสามห่วงคันนี้นะครับขายที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อภาษีให้เป็นเอ่อหกหกนะครับเป็นมกราหกหกเลยนะฮะ ก็สนใจนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับเดี๋ยวราคาเนี่ยผมจะขึ้นไว้ด้านบนตัวเล็กๆนะครับตั้งแต่หัวคลิปเลยแล้วกันนะครับบางคนใจร้อนนะครับแต่จริงๆอยากให้ดูคลิปให้จบก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เห็นจุดดีจุดด้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ โอเค แป๊บนึงครับ ก็ดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับย้ำนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับ โอเค ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะอย่าลืมดูภาพนิ่งช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ผมยินดีรับฟังคอมเมนต์นะครับแพงไปถูกไปก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าครบ หนึ่งแสน subscribe เนี่ยผมจะแจกรถเลยนะครับ เอาจริงๆไม่โกหก ครบ หนึ่งแสน subscribe นะครับจะแจกรถนะฮะ โอเคสวัสดีครับ